บทที่แปดนะคะบทที่แปด เป็นเรื่องของการ วิจัยทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทางด้านทางเรานะคะทางด้านคอมพิวเตอร์หรือสารสนเทศของเรา นะคะ ก็จะมีหลักการดังนี้นะคะก็คือเป็นการวิจัยที่เป็นการประยุกต์ ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะมาทำให้เกิดประโยชน์ทางการทำงานหรือการดำรงชีวิตเพื่อหรือเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้น สารสนเทศเป็นข้อเท็จจริงความรู้ข่าวสารข้อมูลต่างๆที่ได้มีการสื่อสารบันทึกข้อมูลจัดพิมพ์ในรูปแบบของต่างๆเช่นในเรื่องของโทรทัศน์วิทยุอินเทอร์เน็ตนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศทางด้าน IT เนี่ยนะคะก็ เป็นการนำเอาเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์มาใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลประมวลผลแล้วก็ใช้ร่วมกับเทคโนโลยีการสื่อสาร อื่นๆด้วยนะคะ เก็บข้อมูลประมวลผลแสดงผลลัพธ์แล้วก็การทำสำเนานะลักษณะของการความสำคัญก็คือว่าช่วยเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบริการให้เป็นแบบกระจาย จากระบบเดิมแบบดั้งเดิมนะคะก็เป็นการกระจายออกไปสารสนเทศเกี่ยวกับบุคคลทุกระดับแล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในการใช้ของทุกหน่วยงานในยุคปัจจุบันนี้ประโยชน์ก็คือช่วยสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นช่วยเสริมสร้างความเท่าเทียมกันนะคะกระจายโอกาสประโยชน์ต่อการผลิตอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรมประโยชน์ต่อการป้องกันประเทศแล้วก็ช่วยสอนสำหรับการเรียนการสอนด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ๆสู่ระดับประเทศการวิจัยเชิงทดลองทางด้าน เทคโนโลยีสารสนเทศก็คือค้นหาความจริงหาสาเหตุที่ทำให้เกิดผลต่างๆ ตัวตัวแปรหรือว่าปรากฏการณ์ต่างๆนำไปสู่การวิจัยเพื่อประยุกต์สร้างสรรค์นะคะ เป็นทฤษฎีหรือองค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อการวิเคราะห์และค้นหาข้อบกพร่องนะคะข้อมูลนำไปแก้ไขปรับปรุงให้ประสิทธิภาพ การวิจัยทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศก็จะมีการวิจัย ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเช่นในด้านของ บริการหรือการบริหารของรัฐนะคะ ระบบบัตรประชาชนระบบ การวางผังเมืองนะคะการวิจัยทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทางด้านธุรกิจก็คืออย่างเช่นสำนักงานอัตโนมัติ หรือว่าระบบบุคลากรนะคะทางด้านอุตสาหกรรมก็คือทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมอัตโนมัติการวางแผนควบคุมการลายผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางด้านการแพทย์ก็คือทางด้านของการเวชระเบียนทางด้านการเบิกจ่ายยาด้านสารสนเทศเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับพวก จี พี เอส ต่างๆทางด้านวิทยาการทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะเกี่ยวกับปัญญาประดิษฐ์ พวกระบบ Expert ระบบประสาทเทียมนะคะ การทางด้านการศึกษาก็คือบทเรียนผ่านเว็บระบบการเรียนการสอนห้องสมุดการที่มีสนเทศทางด้านการเกษตรก็คือเรื่องเกี่ยวกับฐานข้อมูลเกี่ยวกับอาหารสัตว์เกี่ยวกับ การเพาะปลูก ทางด้านคนพิการก็คือทางด้านการรับรู้การ เดินทางด้วยเสียงหุ่นยนต์ต่างๆ หรือทางด้านการสารสนเทศเพื่อการจัดการนะคะก็คือสนับสนุนในการตัดสินใจต่างๆในการลงทุน องค์ความรู้เกี่ยวกับเครือข่ายก็คือเครื่องเกี่ยวกับเว็บเกี่ยวกับการเว็บช่วยสอนหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ หรือทางด้านการการสื่อสารนะคะก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับ การเรียนการสอนบลูทูธหรือว่า Wi-Fi นะคะข้อสังเกตในเรื่องของการวิจัยทางด้านนี้นะคะส่วนใหญ่มักจะเป็นการวิจัยทางด้านพัฒนาระบบนะคะระบบก็คือเช่นระบบการเรียนการสอนระบบการเก็บเงินระบบบุคลากร ระบบการจัดซื้อจัดจ้างระบบการขายเครื่องมือนะคะเครื่องมือก็อาจจะเช่นการพัฒนาเครื่องมือหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับการคนตาบอดอุปกรณ์เกี่ยวกับไม้เท้าอัจฉริยะไม้เท้าพูดได้หรือว่าแว่นตาที่แบบคนตาบอดใส่เข้าไปแล้วก็สามารถรับรู้ได้ว่าตัวเองผ่านจุดไหนบ้างมันจะมีรหัสผ่านนะคะหรือซอฟต์แวร์ต่างๆที่พัฒนาขึ้นหรือแอปพลิเคชันทุกวันนี้นะคะก็จะเช่นการกินอยู่คือต่างๆในชีวิตประจำวันของเราก็จะใช้แอปพลิเคชันในการช่วยนะคะเป็นการใช้คอมพิวเตอร์มาพัฒนาทั้งนั้นเลยโดยควบคุมไม่ให้ตัวแปรภายนอกส่งผลกับการทดลองนะคะสามารถสรุปอ้างอิงได้แล้วก็ระหว่างการทดลองมีการควบคุม แล้วก็ข้อมูลที่ได้จากการทดลองมีความเพียงพอ พอเพียงสำหรับการทดสอบสมมติฐานกระบวนการวิจัยส่งผลให้การวิจัยเชิงทดลองสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีในด้านต่างๆนะคะ <coughs> ง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็มีการทดลองสู่การค้นหาคำตอบที่ต้องการ แล้วก็ช่วยขยายผลต่อไป ซึ่ง กระบวนการการวิจัยทดลองทั่วไปก็คือ มี input ข้อมูลนำเข้านะคะแล้วก็เป็น research methodology ก็คือระเบียบวิธีวิจัยนะคะว่าจะใช้ วิธีการไหนก็จะมีหลายๆวิธีด้วยกัน แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกไปคือ output นั่นเอง <coughs> อันดับแรกคือกำหนดปัญหาก่อนว่าเราจะวิจัยเรื่องอะไรเราจะทำปัญหาเรื่องอะไรกำหนดสมมติฐานเพื่อทดสอบปัญหาแล้วก็ออกแบบการวางแผนดำเนินการทดลองแล้วก็เก็บผลแล้วก็สรุปออกมานะคะ <coughs> กำหนดปัญหาตั้งสมมติฐานแล้วก็สรุปผล แล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้ feasibility study นะคะศึกษาความเป็นไปได้ว่า งานวิจัยของเราเนี่ย ทำอะไรได้บ้างนะคะแล้วก็ requirement analysis ก็คือวิเคราะห์ความต้องการของของระบบก่อนนะคะแล้วก็ system analysis and design ก็คือวิเคราะห์และออกแบบระบบ <coughs> แล้วก็ development พัฒนาแล้วก็ implement อ่า implement ในที่นี้ก็คืออาจจะอาจจะแทนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมก็ได้แต่ว่าถ้ามีคำว่า development แสดงว่าการเขียนโปรแกรมหรือ coding อยู่ในขั้นตอนของ development แต่ถ้าถ้าถ้าเป็นจาก flowchart นี้จะเห็นได้ว่า development ตัวนี้คือการ coding นะคะส่วน implementation คือการนำไปใช้นำระบบที่พัฒนาเสร็จแล้วที่ coding แล้ว Compile แล้วไม่ error นำไปทดลองในหน้างานลงหน้างานเลย ทดลองใช้งาน แล้วก็เป็นการทดสอบ System Testing ก็คือทดสอบว่าระบบที่เรานำไปใช้งานมีปัญหาอะไรไหม หลังจากนั้นก็ไปปรับปรุงแก้ไขในทันนั้นนะคะ หรือเรียกว่า System Development Life Cycle หรือวงจรการพัฒนาระบบนั่นเอง ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ เจ็ด ขั้นตอน อันนี้คือขั้นตอนแบบ Waterfall Model นะคะ Waterfall เราจะใช้ Waterfall Model เป็นขั้นตอนหรือ step การทำงานเป็น เอส ดี แอล ซี ตัวหนึ่งที่นำมาพัฒนาตามขั้นตอนนี้นะคะ ซึ่งเหมือนกับมนุษย์นะคะ มนุษย์ทุกคนก็จะมีวงจรวัฏจักรใช่ไหมคะ เกิดแก่เจ็บตาย ระบบของเราก็เช่นกันค่ะ ก็จะมีวัฏจักรของเราเหมือนกัน ซึ่งจะมีโมเดลหลายๆตัว method หลายๆตัวที่นำมาใช้อาจจะเป็น waterfall method อาจจะเป็นแบบ loop หรือแบบแบบ spiral แบบก้นหอยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกเอา แต่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ waterfall model ที่นิยมกัน หรือจะใช้แบบ Rabbit ก็ได้ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกโมเดลไหนมาใช้ ก็จะมี waterfall model มี Rapid Prototype Design Model ซึ่งจะมีการประเมินผลความต้องการก่อน assess needs and analysis analyze content นะคะ การกำหนดวัตถุประสงค์ set objective หรือการกำหนดต้นแบบ construct prototype หรือการนำไปใช้งาน utility prototype แล้วก็การ install and maintenance การบำรุงรักษานะคะ หรือ เช่นแนวทางการทดลองแบบการเรียนการสอนด้วยคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ ADDIE model A D D I E นะ ADDIE model ย่อมาจาก Analysis Design Development Implementation and Evaluation อันนี้คือจะเป็นการวิเคราะห์ออกแบบพัฒนา วิเคราะห์ก็คือว่าข้อมูลของเรางานของเราน่ะมีส่วนไหนบ้าง มีเอกสารขั้นตอนอะไรบ้าง มีคนที่เกี่ยวข้องใครบ้าง ขั้นตอนทำงานของเอกสาร หลังจากนั้นก็มาเขียนมาเขียนดีไซน์ดีไซน์ออกมาว่าหน้าจอระบบงานใหม่ของเราเป็นยังไง แล้วหลังจากนั้นก็เขียน coding แล้วก็มาทดลองว่าที่เราพัฒนาเสร็จแล้วผู้ใช้โอเคไหม ถูกถูกใจเขาไหม แล้วก็หลังจากนั้นก็ประเมินผลนะคะ ตัวแปรในการทดลองทางด้าน IT นะคะก็จะมีเกี่ยวกับประสิทธิภาพความพอใจสมรรถนะผลสัมฤทธิ์ความคงทน อันนี้เป็นการยอมรับความเสี่ยงความเหมาะสมความคุ้มค่าและความสมบูรณ์นะคะ ประสิทธิภาพก็คือประสิทธิภาพระหว่างปริมาณทรัพยากรที่ใช้ไปกับปริมาณผลผลิตที่ได้มา ความสามารถในการผลิตหรือการใช้งาน ความสามารถในการพัฒนาขึ้นของผู้เรียนนะคะ เช่น พัฒนาเสร็จแล้วผู้เรียนมีความรู้เพิ่มขึ้นไหม มีเกณฑ์ดีขึ้นไหมนะคะ การหาประสิทธิภาพ นะคะก็ผู้ใช้นะคะผู้ใช้เข้ามาประเมินนะคะ แล้วก็โปรแกรมโปรแกรมเมอร์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการเก็บข้อมูลนะคะ ซึ่งการหาประสิทธิภาพนั้นก็จะมี black box นะคะ ก็คือฟังก์ชันเป็นเรื่องของการหาประสิทธิภาพของระบบนั่นเอง ฟังก์ชันว่าระบบหรือโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ หรือว่าเว็บที่เราพัฒนาขึ้นน่ะทำงานตามหน้าที่หรือทำงานตามฟังก์ชันที่ที่สมบูรณ์ไหม อย่างเช่นเว็บไซต์นี้สามารถเคาน์เตอร์ได้เคาน์เตอร์คือนับผู้เข้าชมได้ทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หรือจะเป็น functional requirements testing ก็คือทดสอบหน้าที่และความถูกต้องในการทำงานของระบบว่าเปรียบเทียบกับความต้องการที่มีอยู่นะคะสามารถเก็บข้อมูลลูกค้าได้ สามพัน คนจริงไหมนะคะอ่า security หรือการทดสอบความปลอดภัยใช่ไหมคะ อย่างเช่นการเข้าถึงข้อมูล ฐานข้อมูลนี้มีใครเข้าถึงได้บ้าง อย่างเช่นเราไป บิ๊กซีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อย่างเช่นพนักงานแคชเชียร์ก็เข้าระดับหนึ่ง แต่ถ้าพนักงานแคชเชียร์คีย์ข้อมูลผิดหรือว่ายกเลิกรายการก็ต้องมีหัวหน้างานมาแก้ไขมาปลดล็อกให้อย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่ากำหนดการเข้าถึงหรือว่ามี username password เข้าไปนะคะ performance testing ก็คือทดสอบการทำงานความสามารถการทำงาน เช่นความถูกต้องความรวดเร็วนะคะ เช่นคำนวณเปอร์เซ็นต์คำนวณอัตราดอกเบี้ยคำนวณค่าปรับถูกไหมนะคะ การหาประสิทธิภาพนะคะ unit testing ก็เป็นการทดสอบส่วนย่อยนะแต่ละส่วน ถ้าเป็น integration เป็นการทดสอบรวมก็คือแต่ละหน่วยแต่ละแผนกการทำงาน แล้วก็ system testing ก็คือเป็นการทดสอบการทำงานทั้งหมดนะคะของระบบ ขั้นตอนการประเมินด้วย black box ก็คือการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างตามพารามิเตอร์ที่ต้องการกำหนดแบบการทดลอง สร้างเครื่องมือในการประเมินหาคุณภาพของเครื่องมือนะคะแล้วก็นำไปเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ผล เช่นการพัฒนาระบบการสำรองห้องพักโรงแรมผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์มือถือ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อพัฒนาระบบเราก็จะได้ระบบขึ้นมาใช่ไหมคะพัฒนาเสร็จแล้วก็เพื่อประเมินการใช้เพื่อเพื่อพัฒนาประเมินระบบก็คือระบบการทำงานเป็นไงบ้าง black box white box นะคะแล้วก็หาความพึงพอใจเมื่อพัฒนาระบบเขียนเขียนระบบขึ้นมาแล้วก็ประเมินแล้วก็การประเมินก็จะมีสองแบบคือ white box กับ black box นะคะ white box ก็คือทดสอบโดยโปรแกรมเมอร์ว่าระบบที่เราพัฒนาขึ้นมาทำงานตามหน้าที่ได้ไหม เช่นจองได้ไหมออกรายงานออก report ได้ไหมนะคะ black box ก็คือ user มาเข้ามาใช้ว่าทำงานตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะคะเช่นจองแล้ว cancel ห้องได้ไหมนะคะยกเลิกล่วงหน้าหรือว่าลบออกได้ไหมความพึงพอใจก็คือดูว่าระบบของเรานั้นดีหรือไม่ดีแสงสีเสียงสวยไหมเหมาะกับปุ่มต่างๆนะคะสะดวกสบายไหม อันนี้คือ สรุปนะคะ ก็สามารถตั้งวัตถุประสงค์ได้หลายๆวัตถุประสงค์ด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นการหาสมรรถนะ การเปรียบเทียบ การ สังเคราะห์โมเดลนะคะ ต่อไปการหาประสิทธิภาพ การหาประสิทธิภาพนั้นสัญลักษณ์ที่เราใช้คือ อี หนึ่ง อี สอง นะคะ อี หนึ่ง อี หนึ่ง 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 นี่ต้องเป็นตัวห้อยนะคะ สองก็เป็นตัวห้อย ถ้าเขียนระดับเท่ากันแสดงว่าเขียนผิด <coughs> การหาประสิทธิภาพ อี หนึ่ง อี สอง ความสามารถในการของระบบนะเรียน ด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อสร้างผลสัมฤทธิ์ให้กับ เรียนมีความ สามารถทำแบบทดสอบระหว่างเรียนแบบฝึกหัด อี หนึ่ง คือแบบทดสอบ ความสามารถเช่นแบบฝึกหัด ใบงาน นะคะ อี สอง คือแบบทดสอบหลังเรียน มันจะต่างกันนะคะกับ pre-test post-test นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้คำว่า คะแนนเฉลี่ย นะคะ ก็จะใช้ อี หนึ่ง อี สอง อี หนึ่ง ก็คือ เก้าสิบทับเก้าสิบ นั่นก็คือใบงาน ใบงานหรือว่างานที่เรามอบหมาย เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ กับสอบหลังเรียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หรือจะตั้งเป็น แปดสิบห้าทับแปดสิบห้า ก็ได้ หรือ เก้าสิบทับเก้าสิบ ก็ได้ อี หนึ่ง คือเกิดจากคะแนนเฉลี่ยของผู้เรียนทั้งหมดจากการทำแบบฝึกหัด exercise หรือแบบทดสอบนะคะ ของแต่ละชุดหรือคะแนนหรือคะแนนเฉลี่ยของผู้เรียนทั้งหมด ระหว่าง บทเรียน อี สอง ตัวนี้ อี สอง คือเกิดจากคะแนนของผู้เรียนทั้งหมดของแบบทดสอบหลังเรียน post test นะคะ การหาการพัฒนาประสิทธิภาพ เช่นการพัฒนาประสิทธิภาพบทเรียนคอมพิวเตอร์ ช่วยสอนเรื่องโครงสร้างข้อมูลนะคะ วัตถุประสงค์คือเพื่อพัฒนา หรือและหาประสิทธิภาพนะคะ คำว่าประสิทธิภาพในที่นี้ก็คือเราจะตั้งคำว่าสูงกว่าสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน แปดสิบห้าทับแปดสิบห้า หรือ อี หนึ่งทับ อี สอง นะคะ ดังนั้น การหาประสิทธิภาพก็คือ post test กับ pre test post test เกิดจากคะแนนหลังเรียน pre test เกิดคะแนนก่อนเรียน เกณฑ์มาตรฐานคือมากกว่าหนึ่งขึ้นไป ประสิทธิภาพการหาข้อมูลนะคะ หลังจากการศึกษาแล้วผู้เรียนสามารถทำ post test ได้มากกว่า pre test นะคะ อันนี้ก็คือแบบ คะแนนก่อนเรียนหลังเรียน การหาความพึงพอใจนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการความพึงพอใจคือความรู้สึกนึกคิดของบุคคลต่างๆนะคะ รู้สึก เอ่อ ซึ่ง หาความพึงพอใจต้องมี หาประสิทธิภาพหาค่าเฉลี่ยนะคะ ความพึงพอใจ ทั่วไปนะ สอบถามเกี่ยวกับ input process แล้วก็ output นะว่ามีความพึงพอใจไหมนะคะ สมรรถนะคือความรู้ทักษะความสามารถพฤติกรรมของบุคคลที่ใช้ในการทำงาน นะคะนำไปสู่ความสำเร็จ การประเมินสมรรถนะจะต้องกำหนดเกณฑ์นะคะว่าความเร็วทำงานได้มากแค่ไหน เช่นรถวิ่งสมรรถนะ วิ่งได้เท่าไหร่นะคะความสามารถความถูกต้องความแม่นยำสิ่งเหล่านี้เรียกว่าสมรรถนะ การประเมินเปรียบเทียบกับเกณฑ์ที่ปรากฏนะคะ เช่นน้ำมันหนึ่งลิตรพัฒนาสามารถวิ่งได้ยี่สิบกิโลหรือสิบกิโลอย่างเงี้ยค่ะสมรรถนะได้ไหม เป็นการการตั้งตามเกณฑ์ขึ้นมาการประเมินก็คือการประเมินจะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ การประเมินสมรรถนะก็ต้องมีควบคุมตัวแปร ผลสัมฤทธิ์อ่าผลสัมฤทธิ์คือความสำเร็จของงานที่เป็นไปตามเป้าหมาย เมื่อสิ้นสุดงานเช่นคะแนนของผู้เรียน นะผู้เรียนมีความรู้ได้คะแนนเท่าไหร่จากการสอบนี่ค่ะเรียกผลสัมฤทธิ์หรือ assessment การหาผลสัมฤทธิ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ การทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนนะคะหรือการเปรียบเทียบ สิ่งที่ทำได้นะคะ การหาผลสัมฤทธิ์นะคะก็จะมีสองแนวทางก็คือแบบสองกลุ่มขึ้นไปคือแบบทดลองเป็นกลุ่มนะคะก่อนเรียนหลังเรียน ความคงทนหรือความคงไว้ความคงทนทางการเรียนเป็นการคงทนคงไว้ซึ่งผลการเรียนหรือความสามารถของผู้เรียนที่จะระลึกถึงองค์ความรู้ที่เคยมีประสบการณ์นะคะว่ามีความจำมีความรู้นานแค่ไหน นะคะการหาความคงทนทางการเรียนเช่น ครั้งที่หนึ่งหลังจากผ่านกระบวนการเรียนไป ไม่เกินเจ็ดวัน ทดสอบลดลงไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองผ่านไปสามสิบวันทดสอบไม่เกินลดลงไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะคือตั้งเกณฑ์ไว้แล้วก็เป็นการทดสอบนะคะ จำจำได้นานแค่ไหนนะคะการหาความคงทนของการเรียนอันนี้คือเจ็ดวันมีกี่กี่เปอร์เซ็นต์สิบ สามสิบวันต้องกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้คือลดลง การหา outcome ของงานวิจัยเชิงทดลองนะคะก็ต้องมีจุดเริ่มต้น pre-test แล้วก็จุดสิ้นสุด post-test ความชัน slope แล้วก็มุมระหว่างเส้นกราฟมุมระหว่างเส้นแกนนะคะอ่าอันนี้ก็เรียกว่า outcome เราดูผลผลของการวิจัยนะคะจากคะแนน ผลการทดลอง อันนี้คือทางด้านสายเทคโนโลยีนะคะก็จะเป็นแผนการทดลองประมาณนี้ส่วนของพวกเราก็จะเอาไปใช้ทำในวิชาโปรเจกต์นะคะส่วนโปรเจกต์เราก็จะได้ทำแล้วก็ได้เอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ในการหาข้อมูล เมื่อจบบทที่สิบแล้วอาจารย์ก็จะพาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะแล้วก็เอาตัวแปรสิ่งต่างๆนั้นมามาทดลองวิเคราะห์ก่อนแล้วก็ลองสร้างเครื่องมือแล้วก็แปลผลนะก่อนที่จะเริ่มงานโปรเจกต์จริงก็จะมีการสอนการใช้โปรแกรมก่อน